วันนี้นะคะจอยมาตามติดสี่สาวเดอะสตาร์7มาทำกิจกรรมทำสวยกัน ยังไม่ได้ทำสวย
อย่างนี้พวกเราต้องไปด้วย
มาทำกิจกรรมความสวยเนี้ยบ่อยกันไหม
ไม่เคยเลยค่ะ พวกเรารอวันนี้มานานแล้วค่ะ
อย่าเสียเวลาพี่อยากสวยแล้ว น้องๆอยากสวยแล้วหรือยัง
อยากแล้วค่ะ
งั้นไปไหมไปเลย
ก็วันนี้สี่สาวเดอะสตาร์7เขามาร่วมกันทำกิจกรรม EFM Star Outing กับการทำสปาเพื่อผิวสวย ซึ่งมีทั้ง body scrub และการทำลูกประคบสมุนไพร เรียกว่างานนี้สาวๆ happy สุดๆ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้
ของน้องพอได้ไหมคะดีเจต้นหอมคะ
ของน้องแอปเปิลเหรอคะ เออดูเหมือนไม่ได้เคยเรียนกพอมา
เป็นไงบ้างคะน้องกวางคะ
ค่ะ ก็ตั้งใจมัดอย่างเต็มที่ค่ะ
เป็นไงบ้างน้องสบายไหม
สบายมากเลยค่ะ ไม่เคยมาก่อนในชีวิตค่ะเพื่อจะสวยกับเขาสักที
พี่คะเนื้อน้องเขาแน่นดีไหมคะ
ก็หนูก็ไม่รู้ว่ามือพี่เขานุ่มหรือว่าเนื้อหนูนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวน้องๆค่ะสวยพริ้งกันทุกคนเป็นไงบ้างรู้สึกแบบว่ายังไงบ้าง
รู้สึกสดชื่นสบายสบายผิวแล้วสบายเนาะ
ไหนดมดิ
คือแบบ
น้องอาบน้ำแล้วใช่ไหมน้องอาบน้ำแล้ว
แรกที่พี่รถไม่ได้อาบน้ำมาตอนเช้าก็ตอนนี้ได้ทำสปา
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ EFM ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้าคราวหน้ามีอีกก็
เรียกพวกเรามาได้นะคะ
วันนี้ขอบคุณน้องๆมากที่ให้พี่มาตามติดนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ